สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยหลังจากที่ผู้อาวุโสเสียนพูดจบเฉินจือเฟิงก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวว่าผู้อาวุโสเสียนเขาไม่คิดว่ามันยุติธรรมพวกเราเพิ่งแพ้การต่อสู้แต่ท่านกลับให้สมาชิกที่อ่อนแอกว่ามาแทนที่สมาชิกของเราเมื่อเซียวเซียวได้ยินคำพูดของเฉินจือเฟิงนางก็อดไม่ได้ที่จะตอบกลับอย่างโกรธเคืองว่า
ศิษย์พี่ท่านบอกว่าฮั่วหวีเฮ่าและหวังตงอ่อนแอได้อย่างไรพวกเขามีบทบาทสำคัญในการต่อสู้ครั้งก่อน
เฉินจือเฟิงก็ตอบว่าข้าจะถอนคำพูดถ้าหากพวกเขาสามารถใช้ทักษะประสานวิญญาณยุทธของพวกเขาได้อีกครั้งเซียวเซียวตกตะลึงในทันทีนี่ยังคงเป็นปัญหาด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของฮั่วหวีเฮ่าและหวังตงพวกเขาจะไม่สามารถใช้โคมลอยลาในแสงจลาดสุวรรณวิถีได้อีกครั้งในช่วงเวลาสั้นๆอย่างแน่นอนด้วยสิ่งนี้พลังโดยรวมของพวกเขาจะลดลงอย่างมากผู้อาวุโสเสียนกล่าวอย่างเสยเมยว่าเงียบมันเป็นคำสั่งเขาไม่ได้ถามความคิดเห็นจากเจ้าถ้าหากเจ้ามีความสามารถเจ้าควรใช้ความสามารถเหล่านี้ในการต่อสู้ก่อนที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์เพื่อนร่วมทีมเจ้าต้องทำให้แน่ใจว่าเจ้าไม่ได้เป็นหมูตอนนี้ทำการเปลี่ยนแปลงตามที่ข้าพูดซะขณะที่ผู้อาวุโสเสียนพูดด้วยน้ำเสียงที่แข็งขรึมแรงกดดันก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วพื้นที่ไม่มีนักเรียนคนไหนกล้าพูดอะไรอีกและพวกเขาก็แลกเปลี่ยนสมาชิกกันอย่างเงียบๆนอกจากเฉินจือเฟิงแล้วมาเสี่ยวเทาก็ไม่เต็มใจที่จะทำการแลกเปลี่ยนนี้เช่นกันดวงจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮามีประโยชน์อย่างมากถ้าหากไม่มีเขาทีมของพวกเขาจะสามารถเข้าใจกันโดยปริยายได้หรือไม่เมื่อฮั่วหวีเฮาและหวังตงมาถึงฝั่งตรงข้ามเหยาเฮาเซียนและเจียงนานนานก็เข้ามาแทนที่ในตำแหน่งก่อนหน้านี้ของพวกเขาแทนเพียงแค่มองไปที่แถวของพวกเขาทีมของมาเสี่ยวเทานั้นก็ดูเหมือนจะมีความได้เปรียบมากกว่าเนื่องจากในทีมของพวกเขามีสมาชิกสี่คนที่มาจากทีมหลักในขณะที่สามคนจากทีมสำรองล้วนแต่เป็นปรมาจารย์วิญญาณสีวงแหวนทั้งหมดส่วนว่าจุดแข็งหลักของทีมใต้เย่เหิงนั้นประกอบไปด้วยเฉินจือเฟิงหลิงลั่วเฉินและตัวเขาเองแต่ว่าอีกสมาชิกสี่คนที่เหลือที่มาจากทีมสำรองนั้นสุยซันซือค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าในแง่ของการต่อสู้โดยตรงและอีกสามคนคือฮั่วหวีเฮาหวังตงและเซียวเซียวสำหรับพวกเขานั้นก็ได้เปรียบเพียงอย่างเดียวที่เกิดจากการมีฮั่วหวีเฮาอยู่ในทีมคือความสามารถของหลิงลั่วเฉินจะไม่ถูกจำกัดแต่นั่นก็คือทั้งหมดแล้วผู้อาวุโสเสียนบอกให้ทั้งสองฝ่ายเว้นระยะห่างแต่ว่าในครั้งนี้เขาไม่ได้ให้พวกเขาทำความคุ้นเคยซึ่งกันและกันทันทีที่ทั้งสองฝ่ายห่างกันหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเขาก็ออกคำสั่งให้ทั้งสองฝ่ายเริ่มการเผชิญหน้าทันทีในครั้งนี้ระยะห่างทั้งสองฝ่ายใกล้กันมากขึ้นทันทีที่ผู้อาวุโสเสียนให้สัญญาณเพื่อเริ่มต้นวิญญาจารย์สายควบคุมทั้งสองฝ่ายก็เปิดใช้งานทักษะวิญญาณของพวกเขาทันทีใต้เย่เหิงเฉินจือเฟิงและสวีซันซืออยู่ข้างหน้าหลิงลั่วเฉินอยู่ตรงกลางหวังตงฮั่วหวีเฮาและเซียวเซียวอยู่ด้านหลังหลิงลั่วเฉินวิ่งนำหน้าฮั่วหวีเฮาจากนั้นก็หันกลับไปมองเขาการจ้องมองที่เย็นชาของนางมีทั้งความอยากรู้อยากเห็นและตื่นตัวฮั่วหวีเฮายักไหล่ไปทางนางหลังจากนั้นวงแหวนวิญญาณสีขาวสองวงก็สว่างขึ้นอีกครั้งเช่นเดียวกับเมื่อครั้งก่อนเขาได้เปิดใช้งานดวงจิตตรวจจับและแบ่งปันในช่วงเวลาที่วงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาสว่างขึ้นทุกคนที่อยู่ตรงหน้าเขาก็สั่นสะท้านไปพร้อมๆกันถ้าไม่ใช่พวกพวกเขาทั้งหมดมีประสบการณ์ในการต่อสู้เป็นอย่างดีพวกเขาคงจะต้องหันกลับไปมองฮั่วหวีเฮาอย่างแน่นอนในที่สุดใต้เย่เหิงและเฉินจือเฟิงก็เข้าใจว่าทำไมฝนดาวตกพญาหงส์ของมาเสี่ยวเถาจึงแม่นยำมากเมื่อครั้งก่อนพวกเขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นเพราะฮั่วหวีเฮาวงแหวนวิญญาณของเขาเป็นสีขาวอายุสิบปีไม่ใช่หรือเขาจะมีทักษะวิญญาณประเภทพลังจิตที่ทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างไรนอกจากนี้ก่อนหน้านี้เขาเคยใช้วิญญาณยุทธธาตุน้ำแข็งไม่ใช่หรือแล้วทักษะวิญญาณประเภทพลังจิตนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรทั้งสองฝ่ายอยู่ห่างจากกันเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นแม้ว่าต้าเย่เหิงเฉินจือเฟิงและหลิงลั่วเฉินจะสงสัยเกี่ยวกับทักษะวิญญาณนี้มากแค่ไหน พวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ของพวกเขาก่อนหลิงลั่วเฉินเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมกระแสความเย็นที่เคยรอบๆนางก่อนหน้านี้ก็ได้ลอยขึ้นอีกครั้งในเวลาเดียวกันปีกพญาหงส์เพลิงของมาเสี่ยวเทาที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามก็ได้กางออกอีกครั้งเช่นกันและด้วยความช่วยเหลือของกงหยางโม่เปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งทำให้อุณหภูมิในพื้นที่การประเมินเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะนั้นเองหลิงลั่วเฉินรู้สึกว่าฝ่ามืออุ่นคู่หนึ่งแตะลงบนหลังของนางนางอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านซึ่งเกือบจะขัดจังหวะการใช้ทักษะวิญญาณของนางหลิงลั่วเฉินเป็นคนขี้กลัวเงียบและเย็นชานอกจากญาติสนิทของนางแล้วนางไม่เคยให้ใครจากเพศตรงกันข้ามมาสัมผัสร่างกายของนางเลยในบรรดาสามคนที่ยืนอยู่ข้างหลังนางคือฮั่วหวีเฮาดังนั้นมือคู่นี้จึงเป็นของฮั่วหวีเฮาอย่างไม่ต้องสงสัยนางรู้สึกโกรธในทันทีแต่เมื่อนางกำลังจะหันกลับมาและตบเขานางก็รู้สึกว่ามีบางอย่างเกี่ยวกับทักษะวิญญาณของนางเปลี่ยนไปเป็นการยากที่จะอธิบายถึงอากาศที่เย็นเยือกจู่ๆก็พุ่งเข้าสู่ร่างกายของนางจากด้านหลังซึ่งความสามารถของนางนั้นมีพื้นฐานมาจากน้ำแข็งดังนั้นพลังภายนอกนี้จึงไม่ใช่การโจมตีแต่ว่าเป็นการดูดซับนางรู้สึกว่าน้ำแข็งของนางกลายเป็นอีกระดับหนึ่งที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเนื่องจากความรู้สึกที่เย็นเยือกนี้ทำให้อารมณ์ทั้งหมดของนางดูเหมือนจะเปลี่ยนไปในฐานะหนึ่งในศิษย์ฝ่ายในของโรงเรียนสื่อไลเคอร์หลิงลั่วเฉินไม่เพียงแต่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่นางยังมีความรู้อย่างมากในเรื่องของวิญญาจารย์อีกด้วยทันทีที่นางตระหนักถึงความเป็นไปได้ที่นางไม่เคยรู้มาก่อนจนถึงตอนนี้นางก็เข้าใจทันทีว่าทำไมก่อนหน้านี้นางถึงแพ้ฮั่วหวีเฮาด้วยท่าทางที่น่าประหลาดใจเช่นนี้ขั้นสูงสุดมันคือน้ำแข็งขั้นสูงสุดจริงๆเจ้าเด็กน้อยคนนี้มีวิญญาณยุทธที่น่าเหลือเชื่ออย่างน้ำแข็งขั้นสูงสุดจริงๆระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายเริ่มใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆและหลังจากที่หลิงลั่วเฉินได้รับดวงจิตตรวจจับและแบ่งปันของฮั่วหวีเฮานางก็สงบลงอย่างรวดเร็วจากนั้นก็ยืนยันได้ทันทีว่าเป็นฮั่วหวีเฮาที่อยู่ข้างหลังนางแต่นางได้สังเกตเห็นว่าวงแหวนวิญญาณทั้งสองวงของเขาได้กลายเป็นวงเดียววงตรงที่อยู่ด้านหลังของฮั่วหวีเฮาก็ได้วางมือทั้งสองบนหลังของฮั่วหวีเฮาเช่นกันนางสามารถเห็นทั้งหมดนี้ได้เนื่องจากดวงจิตตรวจจับและแบ่งปันของฮั่วหวีเฮาธาตุน้ำแข็งของนางได้กลายเป็นธาตุน้ำแข็งขั้นสูงสุดแล้วสำหรับลิงลั่วเฉินแล้วความรู้สึกนี้ทั้งวิเศษและมหัศจรรย์มากแม้ว่าสิ่งนี้จะไม่ได้ทำให้นางกลายเป็นวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธธาตุน้ำแข็งขั้นสูงสุดที่แท้จริงแต่สิ่งที่ฮั่วหวีเฮาทำนั้นก็เทียบเท่ากับการเพิ่มคุณสมบัติน้ำแข็งของนางในช่วงเวลาสั้นๆเพื่อให้นางสามารถใช้พลังของคุณสมบัติน้ำแข็งขั้นสูงสุดได้ชั่วคราวและยังเป็นน้ำแข็งขั้นสูงสุดที่เสริมพลังของราชาวิญญาณวงแหวนวิญญาณวงแรกของหลิงลั่วเฉินเปลี่ยนเป็นคาถาน้ำแข็งจากนั้นนางก็ยกขึ้นเหนือศีรษะทว่านางไม่ได้ปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณวงที่สองและสวมใส่เกราะน้ำแข็งของนางในครั้งนี้แต่นางกลับชี้คาถาน้ำแข็งของนางขึ้นไปบนท้องฟ้าแทนเมื่อนางทำเช่นนั้นรัศมีสีฟ้าที่เย็นเยือกก็ห่อหุ้มร่างกายของนางไว้ภายในเสี้ยววินาทีซึ่งทำให้ร่างกายของนางถูกห่อหุ้มด้วยเสื้อคลุมน้ำแข็งสีฟ้าในทันทีหลังจากนั้นลำแสงสีฟ้าที่เย็นเยือกก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าทำให้ความร้อนในอากาศหายไปในทันทีไม่เพียงแค่นั้นแต่เมื่อกระแสลมเย็นเยือกแข็งพุ่งขึ้นไปในอากาศสูงสิบเมตรมันก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วราวกับกระแสน้ำและก็กดตัวมันเองเข้ากับเปลวเพลิงพญาหงส์ของมาเซียวเถาไม่ว่าปณิธานของใต้เย่เหิงจะหนักแน่นเพียงใดเขาก็อดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและเขาก็เห็นชั้นน้ำแข็งสีฟ้าเหนือตัวเขาและเฉินจือเฟิงด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ชั้นน้ำแข็งสีฟ้าที่เย็นเยือกนั้นได้สัมผัสกับเปลวเพลิงพญาหงส์ขนาดมหึมาของมาเซียวเถาอย่างรวดเร็วเมื่อพวกเขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่เกิดจากน้ำแข็งขั้นสูงสุดใต้เย่เหิงและเฉินจือเฟิงก็อดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านแม้ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมของนางก็ตามแต่พวกเขาต่างก็มองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ พวกเขาทั้งหมดอยู่ในดวงจิตตรวจจับและแบ่งปันของฮั่วหวีเฮาดังนั้นพวกเขาจึงสามารถบอกได้อย่างแน่นอนว่าฮั่วหวีเฮาและหวังตงกำลังสนับสนุนหลิงลั่วเฉินอยู่ในตอนนี้นอกจากนี้รัศมีอันเยือกเย็นของน้ำแข็งที่หลิงลั่วเฉินเปิดเผยนั้นเหนือกว่ารัศมีที่นางเคยเปิดเผยเมื่อครั้งก่อนอย่างสิ้นเชิงซึ่งแรงกดดันมหาศาลที่เกิดขึ้นนี้ทำให้แม้แต่จักรพรรดิวิญญาณอย่างใต้เย่เหิงถึงกับตกตะลึงเปลวเพลิงสีแดงทองของหมาเสี่ยวเถาปะทะกับกระแสน้ำแข็งสีฟ้าที่เย็นเยือกอย่างรวดเร็วคนในทีมของหมาเสี่ยวเถาต่างก็ตกใจเมื่อพบว่าการคาดการณ์ของพวกเขาผิดพลาดไปและคนที่มีอำนาจเหนือกว่าในตอนนี้ไม่ใช่จักรพรรดิวิญญาณอย่างหมาเสี่ยวเถาแต่ว่าเป็นราชาวิญญาณอย่างหลิงลั่วเฉินเมื่อกระแสความเย็นปะทะกับเปลวเพลิงพญาหงส์ที่ลุกโชติช่วงมันก็ตกลงมาราวกับพายุฝนที่โหมกระหน่ำเปลวเพลิงสลายหายไปต่อหน้ากระแสน้ำแข็งที่เย็นเยือกนั้นและถูกแทนที่ด้วยกระแสน้ำที่หนาวเหน็บกระแสอากาศที่หนาวเย็นทำให้ทุกคนในทีมของหมาเสี่ยวเถาตกใจและทำให้พวกเขารู้สึกเคลื่อนไหวช้าลงเล็กน้อยเหยาเฮาเซียนกลายเป็นชายร่างสูงที่แข็งแกร่งมากและเขาก็ทุบหน้าอกของเขาอย่างแรงนั่นคือทักษะวิญญาณที่หนึ่งของเขาที่มีชื่อว่าสงครามอย่างไรก็ตามทักษะวิญญาณสีเหลืองของเขาที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับทุกคนในทีมไม่สามารถขจัดความเย็นเยือกที่พวกเขารู้สึกได้เลยตรงกันข้ามกับความคาดหวังของเขาเขาชะลอตัวลงเล็กน้อยในขณะนี้เองที่จู่ๆขุยเก้าหงสถิตของเซียวเซียวก็ได้ดังขึ้นภายใต้การควบคุมที่แม่นยำของนางขึ้นเสียงนี้ทำให้ผู้คนเคลื่อนที่ช้าลงซึ่งพัดผ่านเพื่อนร่วมทีมของนางโดยไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อพวกเขาแต่กลับส่งผลกระทบต่อคนเจ็ดคนในทีมของหมาเซียวเถาแม้ว่าทีมของหมาเซียวเถานั้นจะแข็งแกร่งแต่พวกเขาก็มีปัญหาเช่นกันพวกเขาไม่มีวิญญาจารย์สายควบคุมที่แท้จริงในทีมของพวกเขาแต่ทว่าฝ่ายตรงข้ามของพวกเขากลับมีถึงสามคนภายใต้ความพยายามร่วมมือกันของหลิงลั่วเฉินและเซียวเซียวทีมเจ็ดคนของหมาเซียวเถาจึงช้าลงอย่างมากใต้เย่เหิงและเฉินจือเฟิงรู้สึกตื่นเต้นเมื่อพวกเขาเห็นสิ่งนี้ทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกว่าการพ่ายแพ้ของพวกเขาจะไม่เกิดขึ้นอีกครั้งอย่างแน่นอนในการแข่งขันครั้งนี้และทั้งคู่ก็ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธของพวกเขาทันทีจากนั้นพวกเขาก็เร่งความเร็วไปยังหมาเสี่ยวเถาพร้อมกันและในการประลองครั้งนี้หมาเสี่ยวเถาตกอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเพราะในตอนนี้นางไม่มีดวงจิตตรวจจับและแบ่งปันของฮั่วหวีเฮาเพื่อช่วยเหลือนางอีกทั้งหลิงลั่วเฉินยังสามารถระงับเปลวเพลิงพญาหงส์ของนางไว้ได้
ไซซีกำจัดฮั่วหวีเฮา
มาเสี่ยวเถาตะโกนออกมาในขณะที่นางเผชิญหน้ากับใต้เย่เหิงและเฉินจือเฟิงโดยปราศจากความกลัวในร่างกายของนางไปเป้ยและเหอไซโถอยู่ข้างกายนางแต่กลับมีสายฟ้าวาบผ่านพวกเขาทั้งหมดในทันทีซึ่งทำให้เกิดการหักเหของแสงด้วยความเร็วที่น่าตกใจและนี่ก็คือไซซีไซซีมาถึงด้านหน้าของฮั่วหวีเฮาเพียงไม่กี่วินาทีหลังจากที่มาเสี่ยวเถาตะโกนกระแสความหนาวเย็นของหลิงลั่วเฉินและขุยเก้าหงสถิตของเซียวเซียวไม่สามารถลดความเร็วของไซซีได้มากนักนั่นคือไซซีหญิงสาวที่หน้าตาธรรมดาแต่เป็นถึงราชาวิญญาณสายโจมตีว่องไวเล่ากับมือสังหารที่แท้จริงสายฟ้าพุ่งออกไปทุกทิศทางท่ามกลางเสียงที่ดังก้องซึ่งเกิดจากการปะทะกันในที่สุดไซซีก็ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของนางภายในสายฟ้าแล้วในขณะนั้นรูม่านตาของนางอยู่ในแนวตั้งขณะที่ผิวของนางเปลี่ยนเป็นสีดำและมีสายฟ้าฟาดอยู่รอบๆตัวใช่แล้วนี่คือวิญญาณยุทธของนางเสือราวสายฟ้าอย่างไรก็ตามเนื่องจากนางได้ปลดปล่อยพลังด้วยความตั้งใจที่จะชนะนี่จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าวีเฮาและวังตงจะไม่สามารถปิดกั้นการโจมตีอย่างกระทันหันของนางได้แต่กลับมีใครบางคนที่สามารถขัดขวางการโจมตีนี้ได้คนคนนั้นก็คือสวีซันซือกระดองเต่าขนาดใหญ่ของเต่าเสวียนหมิงได้ปิดกั้นร่างกายของฮั่วหวีเฮาอย่างแม่นยำทำให้ไซซีนั้นถูกสะท้อนกลับด้วยการโจมตีของนางเองและหลังจากการโจมตีของนางเกิดขึ้นสวีซันซือก็อยู่ในตำแหน่งพื้นที่ราบที่ขนานกับนางแล้วในขณะนั้นต้าเย่เหิงและเฉินจือเฟิงได้ตระหนักถึงความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจากดวงจิตตรวจจับและแบ่งปันของฮั่วหวีเฮาพวกเขาสามารถเข้าใจ สถานการณ์ทั้งหมดในสนามรบในรูปแบบสามมิติได้ตลอดเวลาเนื่องจากดวงจิตตัวจับของฮั่วหวีเฮาโดยปกติมือสังหารที่รวดเร็วอย่างไชซีจะพุ่งไปข้างหลังคู่ต่อสู้และซุ่มโจมตีพวกเขาในที่ที่พวกเขาจะปรากฏตัวอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้อ้อมไปด้านหลังเพื่อจัดการกับไซซีในครั้งนี้เพราะการขัดขวางของสวีซันซือได้ปรากฏขึ้นอย่างสมบูรณ์ผ่านดวงจิตตัวจับดังนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องทำคือเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ของพวกเขาเมื่อเห็นว่าทั้งสองฝ่ายกำลังจะปะทะกันแต่เย่เหิงก็เผยรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าของเขาหลังจากนั้นวงแหวนวิญญาณวงที่สี่ของเขาก็สว่างขึ้นในทันใดลำแสงสีขาวทองเจิดจ้าพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและในใจกลางของลำแสงนั้นมีแสงที่แวววาวราวกับพระจันทร์เสี้ยวปรากฏขึ้นทันใดนั้นลูกบอลแสงหลายสิบลูกก็ปรากฏขึ้นจากจุดสูงสุดของลำแสงและตกลงมาในพริบตาพวกมันผ่านมาเฉียวเท้าไปแล้วแยกออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าไปยังกงอย่างโม่ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งได้แยกตัวไปอย่างรวดเร็วและพุ่งไปทางเจียงนันนั้นและเหอไซโถแต่เย่เหิงพึมพำในใจว่าใครบ้างที่ไม่รู้วิธีการปล่อยฝนดาวตกเจ้ามีฝนดาวตกพญาหงส์เขาก็มีฝนดาวตกพยัคฆ์เขาเช่นกันตาต่อตาฟันต่อฟันถึงตาที่ข้าจะโจมตีอย่างเต็มกำลังแล้วเพราะตอนนี้ข้ามีดวงจิตตัวจับของฮั่วหวีเฮาอยู่เคียงข้างถ้าพวกเขาแข่งขันกันโดยอาศัยความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวทักษะวิญญาณที่สี่ของต้าเย่เหิงจะไม่สามารถเทียบกับทักษะวิญญาณที่หกของมาเสี่ยวเทาได้แม้ว่าทั้งสองจะเป็นฝนดาวตกเหมือนกันก็ตามแต่ว่าพลังของเขาก็อ่อนแอกว่านางมากและฝนดาวตกของเขาก็มีจำนวนที่น้อยกว่าเมื่อเทียบกับมาเสี่ยวเทาอย่างไรก็ตามนั่นกลับทำให้ฝนดาวตกทุกดวงของเขามีพลังการโจมตีมากขึ้นในแต่ละดวงยิ่งไปกว่านั้นเป้าหมายหลักที่เขาเลือกไม่ใช่สามคนที่อ่อนแอที่สุดของทีมฝั่งตรงข้ามแต่ว่าเป็นกงอย่างโม่ผู้เสริมการโจมตีหลักของทีมเพราะตราบใดที่เขาสามารถกำจัดกงอย่างโม่ได้ความแข็งแกร่งของทีมมาเสี่ยวเทาก็จะลดลงในตอนนี้กงอย่างโม่ได้ปลดปล่อยทักษะวิญญาณสามทักษะแล้วทักษะวิญญาณที่หนึ่งที่เขาใช้คือสีแดงความแข็งแกร่งทักษะวิญญาณที่สองที่เขาใช้คือสีส้มจิตวิญญาณและทักษะวิญญาณที่สามคือสีเหลืองความเร็วทักษะวิญญาณทั้งสามนี้ทำให้รัศมีสามดวงปรากฏขึ้นบนศีรษะของทุกคนในทีมของเขาจากนั้นการขยายของเหยาเฮาเชียนก็ได้เพิ่มขึ้นอีกทำให้ในตอนนี้ในทีมของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากอย่างไรก็ตามในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังจะปะทะกันแบบประชิดตัวหลิงลั่วเฉินก็ได้ปลดปล่อยการโจมตีอีกครั้งวงแหวนวิญญาณวงที่สามของนางก็สว่างขึ้นทันทีขณะที่นางชี้คาถาน้ำแข็งไปข้างหน้าซึ่งทำให้เกิดแสงสีฟ้าที่เย็นเยือกฟาดเข้ามาที่ด้านบนศีรษะของมาเซียวเทาแสงสีฟ้านี้ได้ห่อหุ้มและกักขังนางไว้ในกรงขังน้ำแข็งในทันทีทำให้ผลกระทบของมาเซียวเทาสิ้นสุดลงในพริบตาและนางก็โจมตีกรงขังน้ำแข็งด้วยเปลวเพลิงพญาหงส์ของนางอย่างดุเดือดแต่ว่ากรงขังน้ำแข็งไม่แตกสลายเหมือนที่นางคาดไว้แต่กลับมีรอยร้าวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่ปรากฏขึ้นเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วงของมาเซียวเทาได้ถูกระงับโดยกรงขังน้ำแข็งอย่างสมบูรณ์ในบรรดาเจ็ดคนของทีมหลักมาเซียวเทาไม่เพียงแต่ขัดแย้งกับต้าเย่เหิงเท่านั้นแต่ยังขัดแย้งกับหลิงลั่วเฉินอีกด้วยเนื่องจากนางเป็นธาตุไฟในขณะที่หลิงลั่วเฉินเป็นธาตุน้ำแข็งด้วยเหตุนี้นิสัยของพวกเขาจึงขัดแย้งกันโดยธรรมชาติในอดีตหลิงลั่วเฉินปฏิเสธที่จะช่วยมาเซียวเทาและงับเพลิงอสูรของนางนางจึงต้องลดตัวไปขอความช่วยเหลือจากสวีซันซือมาเซียวเทามักจะชนะหลิงลั่วเฉินในแง่ของการฝึกฝนอยู่เสมอแต่ว่าอย่างไรก็ตามในครั้งนี้หลิงลั่วเฉินไม่อยากแพ้มาเซียวเทาเหมือนเช่นเคยโอกาสในสนามรบมีอยู่ชั่วครู่และหายวับไปแต่โอกาสเพียงชั่วครู่ก็สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ทั้งหมดของการต่อสู้ได้เดิมทีต้าเย่เหิงต้องการที่จะต่อสู้กับมาเซียวเทาในการเผชิญหน้าโดยตรงแต่ช่วงเวลาที่หลิงลั่วเฉินได้เคลื่อนไหวเขาก็สามารถรู้ได้ทันทีว่าใครคือเป้าหมายของนางเนื่องจากดวงจิตตรวจจับและแบ่งปันของฮั่วหวีเฮาทันใดนั้นร่างกายของเขาก็สั่นไหวและวงแหวนวิญญาณวงที่หนึ่ง สามและห้าของเขาก็สว่างขึ้นอีกครั้งสิ่งนี้นำไปสู่จุดสูงสุดของความสามารถของเขาในทันทีและทันใดนั้นเขาก็พบว่าเป้เป้อยู่ด้านข้างของเขาแล้วด้วยความช่วยเหลือจากมังกรสายรุ้งของกงอย่างโม่เป้เป้จึงสามารถป้องกันการโจมตีของต้าเย่เหิงทั้งสามครั้งได้อย่างไรก็ตามเขาก็ถอยหลังไปหลายก้าวและมีเลือดไหลออกจากปากและจมูกของเขาในเวลาเดียวกันกงอย่างโม่ ก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อป้องกันตัวเขาเองจากฝนดาวตกพยัคฆ์ขาวเป็นผลทำให้เขานั้นไม่สามารถช่วยเหลือมาเสี่ยวเทาได้ในอีกด้านหนึ่งเจียงนันนานและเหอไซโถมีทางเลือกเดียวเท่านั้นคือลดความสามารถของพวกเขาลงเพื่อป้องกันตัวพวกเขาเองจากฝนดาวตกพยัคฆ์ขาวทำให้รูปแบบที่เป็นระเบียบของพวกเขาพังทลายลงในทันทีด้วยแสงสีฟ้าวาวับอย่างเฮาเซียนก็ได้กลืนดาวตกจากฝนดาวตกพยัคฆ์ขาวและพ่นมันออกมาเพื่อช่วยกงอย่างโมแต่ทว่าทันใดนั้นจู่ๆเขาก็ได้ติดอยู่ในกรงขังน้ำแข็งอีกแห่งในขณะนั้นมาเสี่ยวเถาก็ได้ทลายกรงขังน้ำแข็งที่กักขังนางไว้ได้แต่ทว่าการโจมตีของหลิงลั่วเฉินก็มาถึงอีกครั้งในทันทีที่นางหลุดพ้นเอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ